ยามา ไว้ที่มอไซค์ทำไมเหรอ
อ๋อ
มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ
เอาไปทำไม้กวาด
หักศอกครับระวังครับระวังระวังครับระวัง
ก่อยแอะ
ยังไม่มีเมียนะครับ โอ้โหอัน
เบาเบาเบาหักศอกหักศอกครับ
นี้หักศอกจริงๆครับ สบายมากครับ ฟังเสียงล้อรถครับ
อ๋อไอ้นี่ของไอ้เสียงกินนี่มันของอีซูอะ
มันจะกลายเป็นขุนเขา
หรือว่าของเขา
อีสุ
ของเราหรือว่าของ
ของเฮามาม้วนของเฮามาม้วน ของเฮามาม้วนเฮาจะแย่งหมุนก็ได้บ่หมุนก็ได้นะมันจะที่เฮานะไอ้กะ ตะกี้อะแค่น็อกคันเร่งไปหน่อยมันเอ๊ะอย่างนั้นอันนี้เขาก้อยๆ
เอาบ่หมุนบ่หมุนละอันนี้ละ
ไอ้หมุนหมุนนี่นะ เปลืองยางอ่ะ
เดี๋ยวดูรถมัน
ไป51 กิโล
อีก 51 โลครับ
บางว่า 95 51นะครับ
ต้องทนและเจ็บช้ำเท่าไร
ถ้าจะเล่นวิดีโอง่ายๆแล้ว
หัด